สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน Family ค่ะ วันนี้เราถ่ายจากมุมสูงบ้านนะคะ มีเด็กเปิดคอก จะออกคอกแล้วนะคะ ภูเงิน ทำอะไรนะ เห็นหรือเปล่า เห็นกันหรือเปล่านี่ ดูนะคะ <laughs> ความขี้เล่นของเด็ก เอ๊ะ เอ๊ะ จะออกคอกนะคะ โอ้โห จะพังหมดแล้วภูเอ้ย บ้านน้องภูนะคะ วันนี้ช่างไม่ได้มาทำงานนะคะ ช่างไม่ได้มาทำงาน ช่างจะมาทำงานไฟก็มาไม่ ไม่เต็มสายนะคะ ไฟมาไม่พอ ออกมาเร็วมา มาออกมาเร็ว ออกมาไหมนะ โอ้โห ไม่ออกมา ภูภู เออ เออ มีปัญหากับไม้ เล่นเล่นกับไม้ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างล่างกันนะคะ ลงไปหาน้องภูกัน ลงมาข้างล่างแล้ว เยอะๆ ทำอะไรนะ ไม้มันจะหักแล้วด้วยนะภู โอ้โห ซนนะเรานี่ ออกมาไหม ไม่ออกมาหรอก น้องภูขี้ดื้อ ภูเงินขี้ดื้อ เปิดคอกได้แล้วขั้นหนึ่งนะคะ เหลือสามขั้น <laughs> มันเปิดออกแล้ว อันนั้นน่ะ มันเอาออกไม่ได้แล้วน้องภู โอ้โห โอ้โห ออกมานี่แบบบันเทิงเลยนะคะ ถ้าออกมานี่ โอ้โห โอ้โห เออ โชว์ โชว์ กลัว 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 คือควานสตาร์ทรถนะคะ เอ้ย นิ่งเลย กลัวหรือเปล่า <laughs> มาเร็วมาออกมามา หูกลางแล้วนะ มาออกมามา มามาเล่นด้วยกันมา ไม่ต้องกลัวหรอก แม่เฟิร์นก็ กลัวหูกลางนะคะ หูกลาง สองสาวออกไปเที่ยวป่านะคะวันนี้ แต่ว่าสับปะรดน้องภูยังไม่หมดนะคะ โอ้ <laughs> ตาเอ๋ ลูกหนู โอ้โห โอ้โห เอาครับ โอ้ยมันจะทิ่มตานะน้องภู โอ้ย ปากสีชมพูแหววเลย สีชมพูแจ๋วแหววเลย โอ้โห จะเอาออกให้ได้นะคะ โอ้ย <laughs> น้องภูเด็กอ้วน เด็กอ้วนครับ เด็กอ้วนครับผม <laughs> อย่าออกมาเด้อ อยู่ในคอกนั่นแหละ คันหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอา เอา โชว์ใหญ่เลย โชว์ อุ้ย แน่ๆ จะออกมาแล้ว <laughs> โอ๊ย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  ทำไมเป็นแบบนั้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> อะไร ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ ฮะภู มันเป็นอะไร <laughs> เน่ อย่าไปทำนั่นน่ะ อย่าไปทำเด้อ โอ๊ะ อะไรเนี่ย มันต้องจับใบไม้ไว้ก่อนเผื่อน้องภูวิ่งมาหา เยอะเยอะเยอะ เยอะพังมาแล้วนะ เยอะเยอะ ไปเลย เข้าคอกเลย ไปเลย ไปไปเข้าคอกไปลูกไป แน่ ไม่อยากเข้าแล้วเนี่ย <laughs> น้องภูน่ะจะชอบแบบว่า จอมทำร้ายนะคะ ภูเข้าคอกไปเลย โอ้โห สนุกสนุก อ่ะ อ่ะ เล่นเล่นเลย อ่ะ ตามสบาย ตามสบายเลย อย่าพังของก็พอ โอ้โห งัดไม้ขึ้นด้วยนะคะ <laughs> ไปไหนนะ หนูจะไปไหนภูเงิน เล่นโคลนแล้วเอ้ยพี่ควานกิน เอ๊ะเอ๊ะโอ้โห โอ้โห ไปไปเข้าคอกไป แน่แน่แน่ ไปเข้าคอกไปนั่นนั่นนั่นไปไหนหน่อย พี่ควานไปแล้วพี่ควาน เอ๊ะไปชนบ้านหลังน้อยทำไม <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ โหโอ้โหโอ้เอาไม่เข้าด้วย เอาเข้าไม่ได้พี่ควาน <laughs> โอ้ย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  โอ้ยไอเด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย <laughs> แหมมีการวิ่งมาจะไม่เข้าคอกอีก แม่ร้องเรียกก็ไม่ไม่กลับนะคะ <laughs> ตลกน้องภูเว้ยโอ้โห โวยวายแล้วพี่ควาน โวยวายใหญ่แล้ว มาไล่ผมเข้าคอกทำไมคะผมยังไม่กลับไม่อยากกลับเข้าคอกเลยนะภูเนาะ เอ้าเมื่อคืนออกคอกตรงไหนเมื่อคืนนี้ โอ้โหโอ้โหนักเลง นักเลง นักเลงนักเลง <laughs> ผมไม่อยากเข้าคอกค่ะโวยวายใหญ่เลย เด็กอ้วนเอ้ยเด็กอ้วน ไหนแววตาอยู่ไหนแววตาหนูอะแววตาหนูอยู่ไหนโอ้ย โอ้ย <laughs> จับหน้าไม่ได้นี่ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหสะบัดเลยอะ อะสะบัดเลย สะบัดหน้าเลย อะไรอะ ฮะ มีด ไปกินกกกล้วยไปโอ้หูกลางหูกลาง ไปกินต้นกล้วยไป อือหือหมันเขี้ยวเด็ก เป็นแผลเป็นเลยนะคะหายแล้วแต่เป็นแผลเป็น เด็กมันดื้ออะ ไปเลยไปหาพี่ควานไปไป ควานไปแล้วพี่ควาน เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ ไปตัด ต้นกล้วยมาให้น้องช้างได้รถหนึ่ง เปลี่ยนอาหาร น้องภูแบบก็ไม่แพ้แม่ใบเฟิร์นเหมือนกันนะคะ มีความพยายามแบบจะกิน จะกินเหมือนกัน เฮ้เฮ้เฮ้ เออ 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 โดนตีตูดเลย <laughs> หมันเขี้ยว พี่ควรหมันเขี้ยวน้องภู นั่น นั่น <laughs> ชอบแกล้งเนาะ ชอบแกล้งแม่ใบเฟิร์น ไปฝั่งนี้กัน เด็กดื้อครับ กินเป็นไหมน่ะ อ้าว ใช้เท้าช่วยด้วย มีความพยายามเนาะ เอา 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 เออ เขาฉลาดเนาะ เขาชอบ เขาแบบว่าใช้ เออ สัญชาตญาณของน้องช้าง ใช้เท้า ใช้เท้าช่วย อ้าว ขนหาง โอ้โห หางใครนี่
อืมไม่แบบ
ขนหางเก็บได้เยอะแล้วนี่ ร่วงหมดแล้ว <laughs> อร่อยไหม โอ้ย อ่ะ เคี้ยว ได้กินอยู่นะคะ เคี้ยวเคี้ยวเล่นเล่น อย่าอัดพี่ควานใส่คอกเลยน้องภู กระดูกหักเลยนะนี่
กล้า
เออ รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าไม่กล้า นี่แหละวัยกำลังคึกคะนอง โอ้ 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 สะบัด สะบัด <laughs> ภูเอ้ย ภู ก็ฝากนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ